สวัสดีครับ กลับมาพบกับคุณครูโสภณกันอีกแล้วนะครับ เด็กๆ สบายดีกันไหมครับ Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good, I'm great, I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? ครับนักเรียนครับวันนี้คุณครูโสภณนะครับ ก็มีกิจกรรมการออกกำลังกายขณะที่เราอยู่ที่บ้านนะครับ มาแนะนำให้กับพวกเรา วันนี้เป็นการออกกำลังกายเข้ากับเสียงเพลงนะครับ มีจังหวะของดนตรีเข้ามาช่วยพวกเรา แล้วก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เพลงแรกเป็นเพลงเกี่ยวกับอวัยวะส่วนต่างๆ ในร่างกายของเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพลง Head, Shoulder, Knee and Toe เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์กันนะครับ เป็น vocabulary สำหรับเพลงนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันแรกครับ Head ก็คือศีรษะ ต่อไป Shoulder หัวไหล่ ต่อไป Knee ก็คือเข่า และ Toes ก็คือนิ้วเท้า Eyes ก็คือดวงตา Ears ก็คือหู Mouth ปาก Nose ก็คือจมูกนะครับ และนี่ก็คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเรา ในเพลง Head, Shoulder, Knee and Toe ครับผม เด็กๆ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว Music. Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. One more. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Music. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Eye and ear and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. One more. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Eye and ear and And nose. Head, shoulder, knees and toe, knee and toe. เก่งมากครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ในเพลง Walking Walking กันดีกว่านะครับ คำศัพท์คำที่หนึ่งคำว่า walking walking หมายถึง ถูกต้องครับ การเดิน ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า walking นะครับ หรือการเดิน คำศัพท์ตัวที่สอง hop hop หมายถึง การกระโดดขาข้างเดียวนะครับ นี่ครับ hop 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 ก็คือการกระโดดด้วยขาข้างเดียวนะครับ คำศัพท์ตัวที่สาม running running หมายถึงการวิ่งครับถูกต้อง running running นะครับ หมายถึงการวิ่ง และคำว่าหยุดเราจะใช้คำว่า stop สำหรับเพลงนี้เพลง walking walking ถ้าเด็กๆทุกคนพร้อม music walking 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 hop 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 running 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 now let's stop now let's stop walking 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 hop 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 running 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 now let's stop now let's stop. ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการออกกำลังกายในวันนี้ เด็กๆ สนุกสนานไหมครับ คุณครูหวังว่าเด็กๆ จะสนุกสนานและปฏิบัติตามคุณครูได้นะครับ ในวันนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกๆ คนมากเลยที่ให้ความร่วมมือกับคุณครูเป็นอย่างดีนะครับ ที่ตั้งใจฝึกปฏิบัติกันนะครับ และครั้งหน้าเรากลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย